ข่าวแรกวันนี้นะครับ ผู้แทนพระองค์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ราษฎร ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต ที่โรงเรียนเทศบาลสองบ้านกะทู้อำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ต สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้นายวัลลภยุติธรรมดำรง รองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบให้แก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัยในอำเภอกะทู้จำนวน หนึ่งพัน ถุง โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต นายอำเภอกะทู้ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ
สำหรับในจังหวัดภูเก็ตมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนเนสาดค่ะเกิดสถานการณ์อุทกภัยจำนวน สาม อำเภอ สิบเจ็ด ตำบล แปดสิบแปด หมู่บ้าน สามสิบเก้า ชุมชน ซึ่งขณะสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ค่ะก็ได้คลี่คลายแล้ว แต่เกิดดินสไลด์เนื่องจากฝนตกต่อเนื่องในพื้นที่จำนวน ห้า จุด โดยเฉพาะช่วงขึ้นเขาป่าตองกระทู้เกิดดินสไลด์ใช้การไม่ได้หนึ่งสาย และในส่วนของอำเภอกระทู้มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวน สาม ตำบล หก หมู่บ้าน สิบเจ็ด ชุมชนค่ะ ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน เก้าร้อย ครัวเรือนค่ะ
หลังจากนั้นในช่วงบ่ายที่อาคารกาญจนาภิเษกชั้นสอง อำเภอเมืองภูเก็ต ผู้แทนพระองค์ได้เชิญถุงยังชีพพระราชทานจำนวน หนึ่งพัน ถุง เพื่อไปมอบให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ต โดยมีนายพิเชษฐ์ปานพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และนายอำเภอเมืองเป็นตัวแทนรับมอบถุงยังชีพพระราชทาน